สวัสดีค่ะ วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ถึงท่าอากาศยานหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปถึงเขาหินเหล็กไฟ ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จด้วยนะคะ ตลอดสองข้างทางมีประชาชนเฝ้าชื่นชมพระบารมี เฝ้ารอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก เป็นที่น่าปลื้มปิติมากนะคะ แอดมินเห็นแล้วก็พลอยชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีท่านทรงพระสิริโฉมงดงามมาก ทรงแย้มพระสรวลให้กับประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จด้วยค่ะ เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีก็งดงามมากค่ะวันนี้ ตามสไตล์ของท่านนะคะ มีดอกเกศทัดผม มีจริยวัตรอันงดงามเช่นเคยของท่านค่ะ ขอให้ทุกๆพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป สำหรับบรรยากาศการรอรับเสด็จวันนี้นะคะ เต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี ตามที่แอดมินได้ลงคลิปไปให้ดูแล้วนะคะ บรรยากาศรอรับเสด็จที่อำเภอหัวหิน เป็นภาพที่น่าปลื้มปิตินะคะ และภูมิใจที่ประชาชนชาวไทยรักสถาบันพระมหากษัตริย์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ